ขอสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่ที่ร้าน Cup D ครับ Welcome to Cup D เนี่ยครับ Cup D Coffee and Bistro that is police station and this is กัลยาณวัฒน์ School at Khon Kaen Thailand Cup D Bar and Bistro อะไรเนี่ย อาหารครับก็จะมีผัดกะเพรา signature ของร้านคืออะไรนะข้าวผัดซี่โครงครับ เขียนว่าสเต็กแต่ไม่มีภาษาอังกฤษ อย่างครับมันคือ lemon iced tea blend ครับนี่ครับมันจะเป็น
เป๊ะ
ให้แม่ชิมหน่อย
เลมอน
แม่ชิมนะ
แซ่บเหรอ
เยี่ยว
แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวด้วยเหรอ
มาแล้วครับ Pork ribs with fried rice จะให้ดูยังไงดี เนี่ยมันชิ้นขนาดนี้เลย ร้อน
โอ้ยลุยเลย
โอ้โหดึงลุยออกมาเลยครับ
อืม
ควันขโมง
หมักอย่างดี
melt in your mouth ครับ
อือหือ
ละลายในปาก สุดยอด
ไม่ละลายในมือ
ออกหวานหวาน a little bit sweet but tasty very good
โอ้นี่ใส่ช็อกโกแลต
ทำไมช้อนมันยาวๆวะ ไม่ใช่
ช้อนแบบ กินแล้วตาบอด
อร่อยครับข้าวผัดอร่อยครับ very good fried rice eat with the pork ribs คุกกี้ครับ
คุกกี้
ไม่ใช่มันดึง
อ๋อไอ้นั่น ที่มันเป็นแมชเมลโล่ แมชเมลโล่เผาอ่ะ ไม่รู้จักอีกแมชเมลโล่โอ้บ้านนอกแฮะ
ไม่เคยกิน นี่ก้อนนึง
ก็เชิญได้ครับที่ร้าน Cup D
อือหือ ไอ้ก้านนะ
ก้านมันยาว
This is a signature of a Cup D restaurant. เป็น signature ครับ
อืม อืม
อร่อย
นี่ไงแมชอันนี้
ชิ้นสุดท้ายครับ My last piece of pork ribs.
ไม่สั่งเป็นเกาเหลามา
อืม
หืม
อืม
พี่ครับจานนี้เท่าไหร่ครับ ถามให้หน่อย170 บาท Or it's about $5 เนาะ
ร้านเปลี่ยน
$5.
อืม อืมเป็นช็อกโกแลตไม่เลย
Recommended.
เลาะกินกล้วยหมดแล้วอะ
ช็อกโกแลตมันหลายหกนั้น
เห็นไหม นี่ไง honey toast
น่าทาน
เขาทำเพื่อถ่ายรูปแน่ๆเลยไม่ได้ทำเพื่อกิน
กล้วย กล้วย
นี่ no
สั่งเฉพาะอันนี้เพิ่มได้ไหม
ได้
พอแล้ว
สั่งไปเถอะ
มันเกินไป
กินง่ายก็สั่ง
ที่มันนิ่มแล้วมันหวานเพราะว่าเขาหมัก
อืม
แล้วเขาหมักไอ้นั่นด้วยเขาใส่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง ขอบคุณครับที่ติดตาม Thanks for watching.